ก็ถ้าผิดนี่เฮ็ดหยังก็
ไหนนะ
อีกอีกประมาณสามมื้อ
เออ
อืม
ที่จะให้ซั่วๆเลยถ้ามันผิดใจทุบหำจิ้มเลย
โอ้
ทุบหำผู้ใดล่ะพ่อ
ทุก ทุกทุกงวดนี่ที่บอกหมู่บอกบดทุกคนนั่นนะ
เออ
อืม
ถ้าบ่มีตัวตัวนี้นี่มาเลย
อีกจักมื้อ เฮ็ดหยัง
เททุบคนเคยหำจิ้ม
โอ
บอกบอกห้มู่นั่นแหละ
โอ
เมื่อวานนี่หมู่เขาดันชื่อ้
ขนาดนั้น
อืม
ก็ก็มันนั่นน่ะเพราะว่า
อะไร
เฮาเฮา
ถือกอยู่
เฮาเห็นเลขออกมาเสียแม่นวะผมทุบเลขออกมาเนี่ยเลขมันอยู่แถวเทิงเนี่ย
ครับผม
อืม
เลขอยู่แถวเทิงมันจะเป็นหลักหลักสิบบนตัวนึงนะสินะ
อืม
อืม
บ้านนี้อยู่ใต้มันเป็นหลักหน่วย
เลขพ่อเขาอยู่เลขเก้าหก
เขาแล้วมีสองเก้าสี่เก้าหกเก้าหนึ่งก็บอกว่ากลับเอาเองเด้อ
อืม เขาคักๆเลยแล้ว
โอ้
บอกวัดคนนี่แหละกลับเอาเองเด้อเลขไหนว่าว่าว่ากลับ
พ่อถือกว่า
ขันมามันบ่ถือมันบ่ดีเด้
บนอย่างเดียวนะพ่อเนาะเลขพ่อเนาะ
เออก็บ่ได้คูณ
แม่นคัก
กี่งวดแล้วพ่อ
โอ้บ่เลขมันบ่ให้ผิดจักเทื่อนี่ตามเบิ่งอยู่เนี่ยเฮาก็เฮ็ดของเฮาเนาะ
อืม
พ่อซื้ออยู่บ่
ซื้อบัตรคุณตัวแต่ว่าบ่กลับเลขซื่อๆเนี่ยเลขเขาเบิ่นออกมาเนาะมันไว้มันบ่เบิ่นออกมาจังมันเป็นเลขหาบมันบ่เข้าเนี่ย
อุ้ย
ครับ
เลขถือแต่พ่อบ่กลับ
โอ้ย
เดอัน กระดาษอยู่ในหัน
อืม
พ่อให้เก้าหกเลยเนาะ
เออให้หมู่ไปมีเก้าสอง
โอ้ เก้าหกนั่นแหล้ว
เออเก้าเก้าสองเก้าสี่เก้าหกให้ไป
อืม
ครับ
แต่ว่าเจ้าของพี่น้องซื้อไป
แม่นแม่น
เออ
ไปซื้อหกเก้า
ซื้อหกเก้ากับ
เอา
เอ
<laughs> ว่าได้กิน
้ยเป็นบ้าเนาะจังดอกมันได้ออกมาเอ้า เนี่ยก็มาหกกลางยังเจ๊มันถือที่บอกว่าจัง
เอามันเด็กพ่อให้ตรงตรงเก้าหก
อืม
จังไดจังไปซื้อหกเก้าหันนี่
ขึ้นไปทั่วที่ทั่วแดนด้วยคนถ้วยเนาะจังดอกหามเลย
แก้มือใหม่เลขถือแต่คนบ่ถือ แต่ว่าพ่อให้อย่างเดียวก็ได้ดอกมันแม่นอยู่บนอย่างเดียวเนาะ
ด้วย
งวดนี้แม่นบ่งวดนี่
โอ้ย
ไหนเอายกยกให้ดูนะงวดเมื่อกี้พ่อ
งวดนี้เอาไม่เจ๋งๆ
มันเคยแม่นมันสิบ่แม่นอยู่บ่
โอ
มันเคยหนีอยู่บ่มันบ่เคย้หนีจักเทื่อ
อืมแต่ยกให้เบิ่งแหน่ เอ้ยนี่จังไดยังไปซื้อหกเก้าเก้าหกคักๆ
ไหนหันมาทางนี้นะพ่อ อืม
บ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะนี่เดี๋ยวนางโซโลอยู่โอ้ย
อืม
นายเด้ซั่นดอก
ครับ
เดี๋ยวใจเจ้าของติพ่อ
อืมรู้จักบ่อยู่จักสิเอาตัวใด
เลขถือแต่พ่อว่านั่นเองเออ
เพราะว่าเฮาอยากได้ของเขาหลายโพดคือว่า
นั่นว่านั่งเสียสิน
อืม
มันเสียเสีย
เดี๋ยวเด้
คน
ไหนพ่อ
อพ่อจับไว้เด้อ
นิ่งๆพ่อนิ่งๆนะเด้อ
อยาก อยากได้อยากได้ของเขาหลายๆมันก็เลย
อืม
ภัย
แก้มือใหม่ก็ได้ดอกค่ะงวดนี้ได้คือเก่า
มันก็สิสิแก้อยู่ล่ะทั้ง
ครับผม
อืม
ต่อเลยครับพ่อ
แก้
เอางวดนี้ตัวพ่อบัดนี้
ทั้งแก้มันก็สิแก้ไว้
ดาดเป่าไม่เราคำนวณบัดนี้เอาสดๆโลด
โดนมาตัวเก่าเลยเลข หน้าพ่อจะเลขเจ็ด
งวดนี้งวดนี้วิ่งอะไรพ่อบน
หาย หายหายหายว่าเลขเจ็ดตัวหนึ่ง เจ็ดตัวเดียวว่ามีดอกเข้าไปฝังแล้วว่ามีเดียวเลย
ไม่มีเจ็ด งวดนี้วิ่งอะไรพ่อ
เลขมันมีแปดกับหนึ่งแปดกับแปดกับเจ็ดนี่เอง
งวดนี้นะ
อืม
อืม
เดี๋ยวจนเต้นเดี๋ยวก่อนจังมันเหลืออยู่หลายหมู่อยู่ดอกเพราะว่า
ไล่ ไล่เบิ่ง
เออ
ห้อง
ได้ครับ
เอาเอาคร่าวๆก่อนนะพ่อเนาะ
จังไป เข้าข้าวไว้ก่อน
ครับ
มันมันไม่เคยหนีมันไม่หนีหรอก
อืม
โอ้ยเรียกจับได้มันมันนึกว่าเขาอยู่แม่เอ้ย
อ่ะ
โอ้ยคนเสียเส้นผู้ใดบอกให้กลับก็กลับก็บ่กลับไว้ของเก่งหลายมันก็บ่ได้ล่ะ นะใส่เสื้อพี่ไปทางนี้
เข้าทั้งบนทั้งล่างเซียนบนก็เข้าเซียนล่างก็เข้า
เจ็ดแปด
ว่าบนมาบนเลยเด้ว่างั้นเนาะ
จากเซียนล่างเป็นเซียนบนแล้วนะครับตอนนี้
เซียนบนเลขบนแม่นว่าซั่น
เจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์
มันหนึ่งก็ให้สี่เด้เจ็ดแปดอย่างเดียวพอมึง
ว้า
อืม รอยังคือหยัง
เจ็ดเก้าแปด ตัวนี้ออกเก้า เก้าออก เก้าศูนย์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 หนึ่ง นี่จับง่ายที่ใดก็จะว่าถือน้องใจไม่ชั่วครับน้องคนนี่ก็ได้
อืม
เอาสองตัวไว้ก่อนเนาะเพราะ
ครับผม
จ้า
ว่าเขาสูตรสูตรหลายสามสี่ห้าคู่มันเดี๋ยว เดี๋ยวมันบ้าเลยนั่นเพราะว่ามันใหม่ๆอยู่มันจะ
เอาข้าวๆก่อนก็ได้
มันติผิดมันเข้าเข้าแต่ว่าข้าวมันก็บ่ผิดดอกมันบ่เคยผิดจักเที่ย
มันถือสู้งวดอืม
โอ้บ่เคยผิดจักเที่ย
มันบ่เคยผิด
เนี่ยเรียกว่าจับเก้าเทลืออยู่มันนึงเนี่ย
อืม บ่เคยผิดจักเทื่อ
งวดก่อนๆก็มาเจ็ด มันยังบ่ถืออยู่เลข เลขออกสี่หกหกหก หกแล้วมีเจ็ดกับแปด งวดมื้อนึงนี่มันจับคู่กันออกงวดก่อน
อืม
งวดนี้มันมีเก้ากับศูนย์ก็เลยว่าเลขมันต้องเป็นเก้าสักอย่างหนึ่งจนได้นะ
หกเจ็ดแปด อืมงวดนี้เด้อพ่อ
เอองวดนี้มันมีเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดโอ้วิ่งให้แน่วิ่งเจ็ดกับแปดเขียนลงนำแน่
เออ เออเออ เอองวดนี้มันมีเจ็ดกับแปดแต่ว่าตัวคู่มัน
เออวิ่งเจ็ดกับแปด
อืม แต่ว่าเลขมันมันมันจะเป็นเลขแปดดิมันเป็นเลขเจ็ดดิ อืม ถ้าเบิ่งเลขสุดสุดสุดเบิ่งมันเบิ่งสิอันมันกำลังอันมันอยู่
ใส่ลองจับคู่เบิ่งดู
มันจับคู่กันเบิ่ง หกบ่มี งวดนี้งวดนี้หกตาย หกหกนี่ เข้าไปฝังแล้วหก
อืม
บ่มีบ่มีเลขหกเรื่องมัน
งวดนี้บ่มีดับตัวใดก็พ่อ
บ่มีเลขหก
ดับหก
เลขบ่มีหกเลย
เขาเอาไปฝังแล้ว
หกเรื่องนี้มันตายเจ็ด
อืม
เอาเกินๆไว้เนาะห้าเที่ยมันบ่ห้าเที่ยมันบ่นั่น
จ้า
เลขถ้ามันเป็นนี่มันจะเป็น เจ็ดสี่ แปดสี่ นี่เลขมันจะเป็นเรื่องที่ละ
โอ้คือดังแต่เจ็ดสี่แล้วงวดนี้
อืม เจ็ดสอง
บ่หันก็เจ็ดสี่เลยมัน
อืม แปดสอง
อืม
นี่รายเลขที่บนห้องที่มีมีอยู่ที่คูมันแต่ว่าพันในลบคูณหารออกนะ
บนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
เออเลขที่บนมีมีซ้ำนี่
อืม
ตัวเลขหกจะมาทำหาตัว ถือยาก
เอามาพี่โอปอมันเดี๋ยวมาอันเฮ็ดใหม่
ถือเอาเขียนเอางามๆว่าเลขหกนี่
วงกลมดีๆกัน
จะไปทำหาตัวมันไม่มีหรอก
วันนี้หกบ่มา
บ่มาให้จะเรียกบ่มา พอเรียกตัวตัวมันสิบ่อยู่นี่บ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 ่รู้มาดอก เรียกมันเป็นสิตัว เรียกที่ว่ามันมันสิเบิ่นมาหยังก็ช่างถ้ามันเป็นครูมามันจะออกอยู่ท้ายๆมันมันบ่ใครอยู่ดิ บางนึงคือกันนี่
ครับ
บ่เขียนวันที่
บางนึงนี่ เจ็ดกับแปดนี่จะได้ก็ถอดหัวมาบ่มาบ่มาดอกเลยจะได้ก็มาบ่ได้ ว่า
อืมไม่มาจริงๆนะพ่อเนาะ
เพราะเลขมันเป็นเลขตายมันจับกัน
มี เอฟ ซี ถามมาพ่อแต่ก่อนเป็นเซียนล่างทำไมเดี๋ยวนี้เป็นเซียนบนแล้วพ่อ
แต่ว่าเลขล่างมันสิมีอยู่สิมีสิมีสิมีเบิ่งอยู่ดอกเดี๋ยว
พ่อ
เดี๋ยวมางวดสิมานี่
อืม
สิเอาให้เบิ่งดอกเลขล่างสิไปเขียนให้เบิ่ง
เพราะว่าช่วงนี้บนมันเดินดีกว่าใช่ไหม
บ่แต่ว่ามันเป็นจังซี่
ครับ
มันจับตัวได้ง่ายเฮาตัวนั้นก่อน
โอ้เอา
เออ
เอฟ ซี ฟังนะครับผม
เออ
คือตอนนี้พ่อมาเน้นบน
แต่ว่ากันเฮาจับไว้เองที่จะไปซื้อตุงนี่ก็บอกกูเสีย
ครับ
เฮาเฮ็ดได้แล้วก็กลับเอาเองห้าแสนปีนออก
ครับ
คือผู้ซื้อผู้เฮ็ดถึงกันไปดันเรื่องหกเก้าพุ่น
เออ
อืม
เวลาให้ให้เก้าหกอยู่
ให้ให้เก้าหกเก้าสี่เก้าสองอะไรสามตัวนึงอ่ะเลขบ่ถึงเป็นได้ว่าเลขมันว่าเก้าอยู่แล้วนะ
เออ เจ้าของไปซื้อผิดเอง
เออเจ้าของซื้อผิดเองจะได้ของเขาหลายๆว่าเจ้าเงินหมื่นเขามันบ่ได้
อืม
โอ้ยหาแดกเงยอยู่ได้ขอกินก็เอ็นเลยมันขอ
<laughs>
บ่แดกแดกถูจนดอก
เวิร์ดแอดแลด
เอางวด
อืม
เลขเลขเลขมันนี่มันที่มาแปดละละเลขธรรมดามันนะ
หน้าเอาไหม เขาอยู่เรียบหันก็ได้
เลขให้มันผิดมันบ่ผิดดอก
พ่ออันซื้อว่า
ข้อกูเฮ็ดจังซี่แม่ข้อกูสิปวด
เฮาจับเลขนี่ผิดยากกว่านี้
โอ้
เอาเวลาโอ้เป็นบ้า
ก็ท่านที่บอกว่าเลขนี่มันเป็นจังซั่นจังซี่นี่บอกอยู่ว่างมาบัด
ครับ
อ่าแต่ว่าผู้ที่ส้นเสือก็ ก็เลยจำเป็นของของผู้ที่เบิ่ง
อืม
บางหนึ่งนี่เขาได้มาน้ำพาเจ็ดห้า กับสี่สาม
ครับ ถูกปะล่ะ
มันบ่เข้าจักตัวดอก บ้านนี้เรียกว่าน็อตตี้มาสี่เขาเดินสี่สามบุญนี่เลย
หันออกสี่สามมันทุบหำ
เออกันออกกันออกที่สามกูจะทุบเล่น
ทุบหำ
เออเป็นเลขเจ็ดแปดคือกันคำมันออกเจ็ดนี่ กูไม่แถวเหลี่ยมนี่ยังอยู่นี่สี่เหลี่ยมมาออกแล้วจนดอก
โอ
ฮะ
้